เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น แนวทางของปู่อ้วนงวดนี้จะเป็นตัวไหนงวดที่แล้วไม่ได้มานะครับเนาะ
ค่ะขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ มื้อนี้มีโอกาสได้มาตามหาปู่อ้วนริมปาวเนาะค่ะ สูตรคำนวณของปู่ งวดก่อนที่มากับเขาเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาทางนี้เพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลเนาะจ้า ได้มาตามเอาสูตรคำนวณแม่นๆจากปู่เหมือนเคยเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นกำลังสร้างวัดสร้างว่าพี่น้องก็ขาด เจ้าภาพเนาะจ้ะเนาะหมู่กุฏิเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้เข้าไปกราบนมัสการปู่เนาะค่ะ แล้วก็ไป ขอเบิ่งสูตรคำนวณปู่ที่คำนวณไว้ในงวดนี้เนาะค่ะ อาจจะตรงใจ FC หลายๆท่านเนาะค่ะ
โอ้กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
ค่ะนมัสการค่ะปู่
เป็นไงงวดเมื่อกี้เข้าไหมครับ อาจารย์ครับ
มันก็เข้า21มาครบแต่ว่าเวลาเรามันเน้นเน้นเสียหัวเลยเหรอ
โอ้21นี่สองตัวเหรอครับหรือว่าสาม
อืม
สองตัวมันเป็นสูตรสองตัวนะ
สองตัว สูตรสองตัว
มาครบนะ
สูตรเต็ม
สูตรเต็มมันเข้าเอาปากกามาเขียนให้ดูงวดนี้
โอ้
อ
เอา
ชุดเต็มนะ
ืม
ชุดเต็มเลยนะครับ
แต่ว่าประกบคู่เอานะแต่ว่ามันมาสองตัว
ครับ
ค่ะ
เอาไปคัดสีเลขล็อกดูมันจะเข้ากันไหม
งวด อืมงวดนี้วิ่งตัวไหนครับอาจารย์
รู้สึกว่าจะเป็น9ละ
โอ้ดังแห้ง
คิดว่านะ
เก้าตัวเดียวเหรอครับ
เก้าเก้าเนี่ย
วิ่ง9 คิดว่านะมันชนใส่กันแล้วมันเป็น9ไหม
เดี๋ยวให้อาจารย์คำนวณเนาะ
อืม คือเก้าอยู่หลักไหนปู่
อืม
ฮะ
อยู่หลักไหนเนาะเก้า
เดี๋ยวไปดูใกล้ครับ
ชุดบังไม่บังเหรอ 0 2 3 4 5
อันนี้สูตรใช่ไหมครับ
7 9
อืม
เก็บอย่างนี้แหละงวดนี้ ถ้าเกิดมาก็แค่นี้ นี่แหละ
อาจารย์ไม่จับคู่ให้หน่อยครับ
จะให้แล้วเนี่ยเป็นจะให้จะหากแล้วจะเดี๋ยวกันมาดู
อ๋อนี่คือเลขติดเหรอครับผม
มาสองตัว
มาสองตัว
อืม
เย
มาหลักไหนล่ะปู่บัดนี้
แล้วประกบคู่ให้ดู
อืมประกบคู่เลยครับผมจะมาสองตัวใช่ไหมครับ
เอาประกบคู่ชุดเด่นให้พากันไปจับเฉลี่ยล็อกเอา
ครับ
9 5
95
อืม เด่นตัวใดครับปู่
ตรงๆนี่แหละเนี่ย
ค่ะ
บนหรือล่างครับ
บนอย่างเดียวตรงๆ
บน บนอย่างเดียว
ตรงๆนะที่ผมพูดให้นะ
กับปู่ไว้นี่ก็ได้
เอาเดี๋ยว
มา
ครับ อ
เดี๋ยวขอืดูก่อน
ม บนอย่างเดียวใช่ไหมครับปู่ครับ
บนอย่างเดียวตรงๆนั่นประกบผู้ ไม่ต้องกลับ
เลขปู่พันผ่าตะเกียนะจ๊ะ
ไม่ต้องผ่าน
ปีหนึ่งเขาวัดปีบ่คะปู่
สูตรนี้บ่ทันผ่านเบ้นตั้งแต่ที่เน้นมันบ่เข้าซื่อ เขาบ่ตลอดบ่ผิดนะสูตรนี้
อืมนี่
สูตรใหม่เหรอครับ
อ๋อมันสูตรใหม่เหรอ
เมื่องวดเมื่อกี้ก็21ใช่ไหมครับ
อ๋อเมื่อกี้มี21เหรอ
โอ้
มีสองมีสี่มีห้ามีเจ็ดมีเก้าเลยบ่
เออนี่แหละมันจะมาสองตัว
สิมาสองตัวจับกันได้หนีบ่ค่ะ
อยู่หันละมันมาสองตัวหกตัวมาสองตัว มันจะดับไปแล้วสี่ตัวเลย
อืม
งวดนี้มีเลขดับไหมครับ
มันดับมันก็ถ้ามันดับมันก็จะดับ01 36
ดับ
ดับ
หลัก
ใช่ไหมครับ
10หน่วยได้ละ
หน่วย
01กับ36
ศูนย์
01 36เนี่ยดับ10หน่วย
ครับ
แล้วจากนั้นหกตัวมัน จะมาสองตัว ถ้าสูตรนี้มันเดินต่อมันก็จะดับแบบนี้
สูตรนี้เดินมากี่งวดแล้วครับ
มันเดินมา มากกว่านี้อีกดิ
หลักใหม่
ประเทศมันเดินมานะ
ปีนี้หลุดหรือยังครับอาจารย์ครับ
ยังไม่หลุด สูตรนี้ยังไม่หลุด
โอ
โอ
มัน้เป็นแรก้แต่
เดี๋ยวจะคัดลอกใหม่
ได้มายังไม่หลุดนะ
ครับอันนี้
สูตรนี้
โอ
มันยังเดิน้ดีอยู่แต่ว่างวดนี้จะเป็นยังไงไม่รู้
ครับมันสัญจรเนาะ
มันทันจร
เป็นไงกุฏิเราสร้างใกล้เสร็จหรือยัง
ก็นี่ก็เห็นนี่แหละ <laughs> นึกไม่มาเลยเหรอ
โอ้มี FC โทรหาเยอะไหมครับปู่ครับ
ก็มีอยู่
อืม
เลขดับดับตัวไหนนะคะปู่
01 01แล้วก็36
หนึ่งแล้วก็มีสามมีหก
นี่แหละดับ10หน่วย
อ๋อหลักสิบหลักหน่วย
คือ จับคู่หรือว่าแยก
อันนี้มาสองตัวอันนี้ถ้าสุดมันเดินต่อมันจะหายไปเลยจะไม่มาเลย
มันสี่ตัวนี้คือไม่มีใช่ไหมครับ
นี่ไง
ไม่มีเลยนะ10หน่วยเลยถ้าปกติมันจะเป็นอย่างนั้นที่ผ่านมานะ
อยู่ไหมครับดับอยู่ไหม
มันไม่มาหรอกมันจะมาหกมันจะมาหกตัวตลอด
อืม
นี่มัน
อันนี้ตัวเด่นมัน มีสอง มีสี่มีห้า
ครับ
มีเจ็ดมีเก้า
สูตรปู่นี่คือบนใช่ไหมครับ
ค่ะ
บน
บนกลับด้วยไหมครับปู่ครับ
นะ
กลับด้วยไหม
อยู่ในนี้ถ้าเรามีเลขล็อกก็ไปตัดก็จะเป็นตรงๆบางทีเลยล่ะ
ตรงๆเนาะ
ตรงๆเลยเขามีเลขล็อกเอาเราไปใส่นะ
ครับของผมมี 9อยู่นะ
อันตัวนั้น 89บ่
89
มันเด่นเก้าบ่ค่ะปู่
เออชนแล้วมันจะเด่นเก้าตัวเดียว
โอ้ คือว่าสูตรนี้1 ปียังไม่หลุด
เด่นเก้า
ไม่มันครบหกตัวมันครบหกตัวไหมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้ามันขาดอีกตัวหนึ่ง
ปู่มีหาตัวแม่นกัน
ใช่
เด็กของปู่มีหาตัว
บอมันพวกมันรับสี่ตัวมันต้องเดียวมันจะเป็นหกตัวมันขาดตัวแล้วเนี่ย
ขาดตัวใดล่ะปู่
ไม่ ของปู่ก็มีแค่5ตัวเองนะครับปู่
เดี๋ยว
นี่แม่ของปู่เขียนไว้มีหาตัว
มันลืมข้ามตกไปตัวหนึ่งตัว
จ้ะตัวใดล่ะปู่
ตัวไหนครับ
0136แล้วก็
อืม
1 2 3 4 5ขาดแปดขาดแปดใช่
แปดแปดปู่ ไปโอ้
ขาดแปด
โอ้
ยแปดผม
นั่นแหละ
ย
เลยเนี่ยนี่
มันเป็นแปดตัวหนึ่งแม่
จ้ะ
<laughs> มันลืมมันเลขแปดเลยแหละ
นี่แหละผมมัก8
โอ
นี่แหละ
เลยเนี่ย
้ มันสิมาจังซี่อันนั้น
นี่แหละ
ปู่เก็บไว้ก็ได้ค่ะ
89 นะปู่เนาะ
มันจะมีเป็นมันจะมี885กับ89ได้ไงฉันมันตกไปนะ
โอ้บัดนี้อัน
นั่นแหละครับ
เด่นเก้าบ่จ้ะปู่
ส้นเราจะเล่นเก้า
มันจะมา 2ตัวเหรอครั้บปู่
เด่นเกา
อยู่นี่มันจะมาสองตัวเลขกันมาครบเนี่ย
โอ้ คือปีนึงเนี่ยยังไม่หลุดเลยสูตรนี้
ยังไม่หลุดในสูตรยังไม่หลุดตั้งตามมานะ
เอาละครับทีนี้
แต่ว่าเราจับคู่ถือบ่เท่านั้น
เออ
ปู่
กระทั่งจับคู่อยู่นี่
จับในนี้เลยนะปู่เนาะ
มันคือตัวสมมติคือตัวในนางถามมันเลยกันคือเก่านะเป็นคือเก่านะ
โอ้หนังขาวเงินเลย
อืม
นางถามมันเลยกันเป็นคือเก่านะ งวดนี้เป็นไงบ่หลุดแต่สิผ่านมาเบิ่มเขาทุกงวดไหม
จับในหกตัวนี่
ว่าหลุดไหม
โอ
บ่ปู่มี
ไอ้หกตัวนี่
้
สองมีสี่มีห้ามีเจ็ดมีเก้ามีแปดบ่จ้า
นี่แหละ
ถ้าไม่เบิ้ล
เบิ้ลก็เบิ้ลเราก็จับไปในนี้เบิ้ล
โอ้เบิ้ลจัดในนี้เลย
อืม
ในนี้ถ้าเบิ้ลก็2 2 4 4 5 5 7 7 8 8 9 9อย่างนี้ไงถ้าเบิ้ล
ครับ
ปู่มักตัวใดค่ะเลขเบิ้ล
ถ้าเป็นเบิ้ลเนอะ
จ้า ปู่ชอบตัวไหนเลขเบิ้ล
ถ้าเบิ้ล ถ้ามักเบิ้ลก็จะเป็น2 2 4 4 9 9 มันมีอีกอยู่สูตรหนึ่งอีกอยู่
2 2 4 4 9 9 โอ
2 2 4 4 9 9
้แสดงว่ามีหลายสูตรใช่ไหมครับอาจารย์
อีกสูตรหนึ่ง แต่บอกให้เอาอันหลักหมื่นบวกหลักหน่วยบวกหลักหน่วยบน
โอ้โห
อันนี้เป็น7แล้วก็บวกแล้วเท่าไหร่ นับไปหกตัว
ครับ
มันจะเป็นเลข7มาหนึ่งตัวบนหนึ่งตัวล่างทุกงวดสูตรนี้
โอ้เอายังไงเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยทีเนี้ย
ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงตอนนี้ หลุดแค่งวดเดียว
สูตรนั้นใช่ไหมครับ
อ๋อ
สูตรนี้จุดที่ว่าเด็ดเนี่ยจุดที่หลักหมื่นบวกหลักหน่วยวนเนี่ย
เออ
ผิดแค่งวดเดียว
ผิ
แต่
ดอยู่ผิดแค่งวดเดียว
ผิดทั้งหมดทั้งล่างเลยไม่มาเลยแต่ว่า หลังมานี่ยังไม่หลุดสักงวดเลยเจ็ดบนเจ็ดล่างอย่างละหนึ่งตัวปกติเอาอย่างนี้ง่ายๆ
ครับ
ถ้ามีสูตรนี้แล้วไปหาอีกสูตรอื่นมาใส่เนี่ย นั่งรอเงินเลยอีกสูตรนี้
โอ้โห มีสูตรหลายเนาะอาจารย์
หลายเหรอ ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย อันนี้ยังน้อยๆ นี่
เอาสมมุติว่า FC อยากจะได้สูตรอย่างเงี้ย ทักหาพระอาจารย์ได้ไหม
ได้เด้อ
ครับ เบอร์อะไรครับผม
ก็สูตรมัน ถ้าสูตรนี้มันต้องมี มันต้องมาทำแบบ มันมีที่รันสูตรหวยต่างหากเนี่ย
ครับ
มันถึงได้เป็น